มาแล้วครับ ขบวนตองห้าครับ กำลังจะผ่านจุดตัด UD town ใกล้ๆตลาดหนองบัวครับผม อ่า วันนี้มาสักค่ำเลยนะครับผมขบวนตองห้า อ่า วันนี้มีเจ็ดห้านะครับผมเจ็ดห้ากับห้าหกศูนย์หลีกกันที่กุมภาวาปีนะครับผม อ่า อย่ารอขบวนเจ็ดห้าด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ถ่ายด้วย อ่า มาดูการทำงานของแม่กั้นนะฮะ แม่กั้นก็จะลง ทีละข้างครับผม ถ้ารถไม่มีก็จะลงกันพร้อมกันเลยฮะ อ่า มาแล้วครับ CSR ทำมานะครับผม CSR ห้าหนึ่งศูนย์สามครับ ไปแล้วครับ ขบวนตองห้าครับ อย่ารอเจ็ดห้านะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ